สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังกับเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านชื่นชอบอยู่ในขณะนี้น้องเป้ดวลเพลงชิงทุนสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องเป้ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับน้องได้รับทราบจากการโพสต์ของน้องนะครับพร้อมทั้งอัปเดตยอดวิวเพลงจงเจริญด้วยหัวใจศิลามาดูความเคลื่อนไหวจากการโพสต์ของน้องก่อนนะครับเมื่อสามวันที่ผ่านมาน้องไม่สบายนะครับแต่ก็ยังอุตส่าห์มาไลฟ์ให้แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับได้หายคิดถึงมาแบบไข้ๆเลยนะครับ
มาไลฟ์แป๊บเดียวนะครับทุกคนมาไลฟ์แป๊บเดียวมาอ่า สอบถามทุกคนครับเรื่องขึ้นบ้านใหม่เนาะ ขึ้นบ้านใหม่เนี่ยผมอยากจะรู้จำนวนคนว่ามีกันมากี่คนอย่างเงี้ยครับ เนาะผมจะได้จัดงานให้มันถูกว่ามีเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ โต๊ะไม่รู้ว่าพอไหม วันนี้อาจ <laughs> ถ้าอาจจะดำๆหน่อยนะครับแล้วก็ พูดอาจจะงงเงียวหน่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ดีขึ้นเยอะครับดีขึ้นเยอะแต่ว่าก็เป็นอย่างที่บอกไข้หวัดครับ <laughs> มันจะปวดกระปวดกระดูกกระเดี่ยวมันก็เลยทำงานยากถ้าเป็นไข้ธรรมดานะผมทำได้หมดเพราะว่า มีแค่การปวดหัว แล้วก็เป็นไข้ตัวร้อนไงครับถ้าเป็นไข้ธรรมดาเนาะมันจะง่ายกว่า พอมันเป็นไข้หวัดแล้วมัน ปวดไปหมดงี้ครับแรงก็ไม่ค่อยมี มาอะไรให้ทุกคนหายคิดถึงครับ <laughs> อยากอะไรให้ทุกคนหายคิดถึง ธันวาจะขึ้นบ้านใหม่ทุกคนแต่ว่าอยากรู้จำนวนนะครับว่า ใครจะมาบ้างเนี่ยครับ เดี๋ยวผมแจ้งอันนี้ให้ให้อีกทีเนาะเพราะว่าวันนี้ก็ คิดถึงทุกคนก็เลย แวะมาไลฟ์สดเดี๋ยว ตัวทุกคนลืมครับ
อีกสองวันต่อมาน้องมีโพสต์ตาสิบมึนอันนี้ผมไม่ทราบว่าหมายถึงอะไรนะครับแม่ๆท่านใดที่รู้ความหมายช่วยบอกด้วยนะครับและเมื่อวันที่เก้าน้องมีโพสต์อีกหนึ่งโพสต์มีข้อความว่าเราต้องค้นหาตัวเองทำเพื่อตัวเองลองเพื่อตัวเองทำได้ก็ตัวเองสำหรับข้อความนี้เห็นด้วยพันเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างคือตัวเองทั้งนั้นส่วนยอดวิวเพลงจงเจริญด้วยหัวใจศิลาณวันที่สิบตุลาคมนี้ปล่อยเพลงไปแล้วสามสิบสามวันมีผู้เข้าชมทั้งหมด สามแสนหนึ่งพันสิบสาม การรับชมก็ยังคงขยับสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องเป้ถ้าคิดถึงน้องเข้าไปฟังเพลงนี้แทนความคิดถึงได้นะครับส่งให้ถึงล้านภายในปีนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องเป้ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องเป้และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ